ก็ตอบทุกท่านเลยนะครับ อันนี้หลายๆท่าน อ่าครับหลุยมาตรงนี้ ดี เอ็กซ์ ไม่ได้ครับ เชรินเรียนใน กฤตยศกฤตยศให้แล้วทะลุช่องมาเลย
บอลทุ่มของสิงห์จูเนียร์ครับเล่นพื้นที่แคบๆโดนขโมยบอลทุ่มครับ โดนจิ้มไปได้ ทุ่มมาด้านในครับ โดนดักไว้ได้อีก ยกมาให้ ตู้ของตัวเองนะครับ อ้าวเราไปเกี่ยวมาได้ครับ สิงห์จูเนียร์ขึ้นมาด้านขวาแล้ว